คะด้านในจากการสอบปากคำตัวน้องเป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้เรื่องเรื่องสอบปากคำต้องขอนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเป็นเยาวชนมันอยู่ในความเป็นพรบเรื่องของเด็กในเรื่องผู้ต้องหาขอให้ยังขังเป็นเป็นเยาวชนอยู่นะครับ ตอนนี้ได้นำตัวไปที่สน.ปทุมวันนะครับ เข้าห้องสอบสวนเด็กเราต้องมีสหวิชาชีพในการสอบสวนเด็กด้วยนะครับ
โทรศัพท์ลงหน่อยนะครับพี่นะครับโทรศัพท์ขอบคุณครับ
อันนี้ขอขอแค่นี้แล้วกัน เรื่องเรื่องส่วนตัวของเด็กอะไรเราอย่าไปพูดมันเรื่องเรื่องเนื่องจากมีข้อตกลง
ค่ะ ค่ะ
ไว้นะครับ
แล้วมูลเหตุจูงใจเราสามารถ
คืออย่างนี้ครับ คือเขามีเหมือนจิตเวชครับเขาต้องเขาเขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี แล้วก็ไม่ได้ทานยาเขามีความรู้สึกว่ามีมีคนมาพูดว่าต้องยิงนี้ต้องอะไรเขามีเหมือนมีตัวเขาอีกคนหนึ่งเท่าที่เราสอบถามเด็กนะครับ
อาวุธปืนมาจากไหน
นะ
เข้าใจเข้าใจพี่ขอโทษขอโทษ
ไม่ค่อยรู้เรื่องครับเบอร์เบอร์แต่ว่าเป็นบางจังหวะบางทีเขาบอกเบอร์เบอร์ครับ
สำหรับอาวุธปืน
มี
อาวุธปืนมาจากไหนอะคะ
ที่ใช้ก่อเหตุนี่เอามาจากไหน
คือครอบครัวเขาพี่ขอขอขอได้นะอยู่ที่ครอบครัว
โทรศัพท์บังนะครับพี่นะครับ
มีมีกีมีเกมเข้ามาเกี่ยวด้วยไหมคะ
เขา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 รักษาอยู่แล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของเกม เป็นมันมีมีมีการที่ เกมบ้างอะไรเด็กพวกนี้นะครับ
อืม
งั้นขอผมพี่ขอเรื่องเรื่อง
รักษาอยู่กี่ปี
ปืนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เราจะถามว่าเขายังเบอร์เขายังตอบไม่ได้นะครับ ขอให้พนักงานสอบสวนเนี่ยให้เขาให้เขาเขารู้ตัวก่อน
เออ
ว่าเราต้องสอบที่มาที่ไป
มีมีมี มีการประสานครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองมาหรือยังคะ
อันนี้ตอนเราเราเราเช็คแล้วครับ แต่ไปถึงที่บ้านเขาเรายังไม่ยังไม่เจอคุณพ่อคุณแม่แต่ได้ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับ
อา อ๋อ
ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็น เป็นปืนแบงก์กันครับ เป็นปืน
กันคิดหรือว่าวางแผน
ไม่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 อันนี้ที่เราฟังก็ที่ที่บอกนะว่ามีคนบอกเขาแค่นั้นเองนะครับเราขอเลยเพราะว่าถ้าเราออกไปมาก ที่ นะครับพี่ขอน้องๆเลยเพราะพี่เคยบอกตั้งแต่คราวที่แล้วว่าลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเราให้ความสำคัญมากมันจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบพี่พี่ขอแล้วกันนะครับ
เออ
สรุปตัวเลขผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต
ผู้ผู้บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้อยู่เราเสียชีวิตไปสองนะครับแล้วก็บาดเจ็บห้าอยู่ที่สามโรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาสามคน
แล้วผู้เสียชีวิตเป็นคนต่างชาติหรือเปล่าครับ
แล้วก็กรุงเทพที่ เป็นคนต่างชาติหนึ่งเขาเป็นชาวจีน
ชาติไหนครับ
ชาวจีนครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเมียนมาครับ นะครับ
พี่ต่อคะที่บอกว่ารักษาเนี่ยรักษา
เรื่องนี้ เรายังสอบเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเรายังเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองเขาไม่ได้ขออันนี้ขอไปในเรื่องเด็กและครอบครัวเขาต้องเราขอเบรกไว้เลยดีกว่านะครับ
ขออนุญาตนิดนึงครับจุดก่อเหตุเนี่ยครับตกลงว่ามันอยู่ในพื้นที่โซน
มันไล่ตั้งแต่ชั้น M ชั้น G ชั้น M ไล่ขึ้นไปถึงชั้นสามแล้วก็เราจะเห็นว่าการการเข้าที่เกิดเหตุเนี่ย เราภายในห้านาทีสายตรวจออกมาเราก็เข้าไปได้แล้วทางห้างจริงๆเนี่ยต้องต้องชมเชยทางห้างไว้อย่างหนึ่งว่าเขาเขาได้จัดวิธีการ evacuate คนเนี่ยเขาเขาทำตามแผนที่เราเคยสอนเรื่อง Active Shooter ไว้แล้วเขารู้ขั้นตอนเลยว่า Run Hide Fight คนร้ายเนี่ยเขาเข้าไปไปในร้านเนี่ยอ่า พนักงานเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาต้องไปซ่อนตัวที่ไหนเขาปิดห้องซ่อนนี่แสดงว่าสิ่งที่ที่ที่เราสอนเนี่ยมันมีผลต่อต่อที่ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนจริงๆอันนี้เราก็จะทำต่อไปนะครับเรื่องลานไฮไฟนี่นี่นี่ได้ได้ผลจริงๆแล้วห้างเนี่ยเขาเขาฝึกอยู่ตลอดทุกสามเดือนต้องต้องบอกว่าถ้าถ้าเขาไม่ไม่ evacuate คนรปภเขาไม่ ลูกกระสุนเนี่ยยังอยู่ใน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 แม็กอีกอาจจะมีการสูญเสียเพิ่มมากขึ้นเราต้องเราเราเช็คแม้กระทั่งว่าเราดูที่ว่าในส่วนของ เอส โอ พี ของเราเนี่ยที่เราฝึกตำรวจเนี่ยเราเข้าที่เกิดเหตุกี่คนเพราะเดี๋ยวน้องจะต้องถามเนี่ยว่าตำรวจมาช้ามาเร็วการเนี่ยเราเช็คไว้หมดแล้วภายในห้านาทีมีสายตรวจเข้ามาชุดเสริมเนี่ยมาจากสนที่ถูกฝึกเรื่อง Active Shooter เข้ามาแล้วการ evacuate คนออกเนี่ยเราสกรีนคนต้องออกก่อนคนมันเยอะมากมันเป็นช่วง rush hour ด้วยชั่วโมงเร่งด่วนแล้วคนก็อยู่ฝนก็ตกคนอยู่ในห้างเยอะมาก
การ ตัว มีการ ต่อสู้หรือ
ไม่มีไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
แล้วน้องน้อง
ไม่มี
ยังไงเข้าไปเกลี้ยกล่อมเขายอมมอบตัวตอนนั้น
อ่าเราเรา คือคือเรารู้ว่าว่าคนเราเรารู้ขั้นตอนอ่ะอย่าให้บอกว่ามันเป็นเทคนิคดีกว่าแต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยเราสั่งตามขั้นตอนของ เอส โอ พี คือต้องเข้าใจก่อนการดำเนินคดีกับเด็กเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราขึ้นศาลเรามีเรามีมาตรการจากเบาไปหาหนักไม่ใช่ไปถึงก็ยิงยิงเลยมันไม่ใช่นะครับเรามีมาตรการจากเบาไปหาหนักเพราะว่าเรารู้ว่าพอผู้ต้องหาเป็นเด็กเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะเลยต้องขอพี่น้องสื่อมวลชนด้วย
เขาเขาเขาพอจะบอกได้ไหมคะว่าตอนที่เขา
นะครับ ครอบครัวครับ
เขาเขาเขามาตั้งแต่กี่โมงอะคะ ตัวตัวเด็ก
คือคือคือขอให้พนักงานสอบสวนได้ทำงานก่อนเพราะเราต้องไล่ไล่กล้องทั้งหมดนะครับตอนนี้เราพี่ก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ขอให้พนักงานสอบสวนแล้วไล่ไทม์ไลน์แล้วเดี๋ยวถ้าได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านโฆษกเขาเขามาไล่ไทม์ไลน์ให้เลยเพื่ออันนี้เราจะต้องต้องต้องทำเป็นเป็น
ชีวิตสองรายที่อยู่ตรงไหนบ้างคะ
ที่อยู่
ชั้นไหนบ้าง
คืออยู่ที่ชั้น จี หนึ่งคนนะครับที่ที่เป็นผู้หญิงชาวชาวจีนอีกท่านหนึ่งไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
อ๋อ
เบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบหรือว่าสอบถามทางห้างไหมคะว่าเขาสามารถนำอาวุธปืนเข้ามาได้ยังไง
นะครับ เนี่ย มันยังยังติดต่อพ่อแม่เขาไม่ได้เลยนะครับเราได้แค่คุยยังยังไม่ได้มีรายละเอียดเดี๋ยวรอให้พนักงานสอบสวนสอบอันนี้เรายังไม่รู้
แสดงว่าเราได้คุยกับห้างบ้างไหมคะได้คุยกับทางห้างบ้างไหมคะว่าการนำอาวุธปืนเข้าไปมีการ
นะ คือห้างเขาก็ ไม่ไหวแล้วได้ได้เดี๋ยวข้างห้างเนี่ยเขามีมีมาตรการอยู่แล้วแต่การ carry ของเข้ามาเนี่ยต้องขอให้ให้เราสอบก่อนนี้ว่ามันมันไปยังไงนะครับเพราะปืนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าว่ามันเป็นปืนมาจากไงนะแต่แล้วก็แล้วนะ
มาห้างคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
ขอให้เราทำงานก่อนเพราะมันเป็นเด็กด้วยนะความมั่นใจท่านนายกต้องท่านท่านจะเรื่องความมั่นใจ
อยากฝากยังไงถึงนักท่องเที่ยวเรา
อมรินทร์ไม่ลงนิดนึงได้ไหมครับ
คืออย่างนี้นะครับ ผมผมเข้าใจตำรวจเนี่ยเรา เราทำทุกมาตรการในการป้องกันเหตุกับนักท่องเที่ยวมาก เราทั้งห้างเองที่เป็น soft target เราก็มาแต่เหตุเนี่ยบางทีมัน out of control จริงๆนะครับเราต้องเข้าใจแต่ในการที่เราป้องกันเนี่ยเราทำได้หมดแล้วก็ถือว่าคราวนี้ถึงแม้จะมีผู้เสียชีวิตสองคนก็แต่ถือว่าการบริหารเหตุการณ์ของทั้งทางห้างและตำรวจทำได้ทำได้รวดเร็วที่เราที่เราฝึกมาเนี่ยมันทำให้เกิดการสูญเสียน้อยนะเราอาจจะเสียที่สามสิบสี่สิบคนแบบที่ที่อื่นก็ได้นะพอต้องขอบคุณ ก็ก็ให้ในมาตรการนะเดี๋ยวนะไม่ไม่ขอทาง ไหนไหน